สวัสดีครับ ผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ เจ้าของเว็บไซต์ js-jewelrythai.com ครับวันนี้ก็ นำเรียนผลิตภัณฑ์นะครับ เช่นเคยครับก็เป็นเขียวส่องอีกเม็ดหนึ่ง น้ำหนัก 34 กะรัต ID ก็ 433233 ครับ พลอยทุกเม็ดมี ID ชัดเจนนะครับ ครับอันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ 34 กะรัตนะครับ ก็มีเหลี่ยม นะฮะ รูปทรงเหลี่ยม เดี๋ยวส่องข้างในก็ค่อนข้างจะใส อันนี้ให้ดูผิวนอกรูปร่างก่อนนะครับ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนา ค่อนข้างหนาอยู่ นะครับ ก็เป็นพลอยธรรมชาติ ที่ขึ้นมาจากดิน เป็นแร่ที่มีคุณค่า เจียมาแล้วก็เป็นเขียวส่องได้ ตอนนี้พลอยเม็ดใหญ่ก็ไม่ค่อยมีนะ ของหายาก นะครับ ที่มีก็ล้วนแล้วแต่เป็น ของเก่าเก็บ จากสมัยคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มาขายมาจำหน่าย อันนี้รูปร่างก็ค่อนข้างดีนะครับ รูปร่างหนาเลยครับ หนา น้ำหนักเยอะ 30 กว่ากะรัต ที่โชว์มานี่รู้สึกอันนี้จะใหญ่กว่าเขาด้วย โชว์มาหลายเม็ด ค่อนข้างจะใหญ่กว่าเขา ครับลองดูเนื้อในหน่อย ตันๆอ๋อ ก็ยังเห็น สีอยู่นะครับ เห็นสี ตันนิดนึงแต่ก็ยังเห็นสีแสงอยู่ พลอยน้ำเงินนะครับ ข้างในก็ ออกน้ำเงินน้ำเงิน จับง่ายครับ ครับเดี๋ยวมีไฟดวงจะส่องค่อนข้างชัดเจนนิดหนึ่ง เดี๋ยวนะฮะ ไฟดวงนี้ดีกว่าค่อนข้างจะ สว่างหน่อย ไฟตันๆก็จะเห็นชัดเจน เห็นไหมครับ ต้องใช้ไฟสว่างนิดหนึ่ง ก็ทะลุอยู่นะฮะทะลุแสงอยู่ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพลอยเขียวส่อง นะครับ แต่ถ้าเจียมาก็ยิ่งใสยิ่งสวยนะครับ พลอยเจียแล้วนะ แต่ข้างในมันก็ติดน้ำเงินน้ำเงิน นี่ครับอันนี้เป็นเขียวส่อง ครับ เมื่อกี้ไฟแรงเลยนะครับใช้ไฟแรง แต่ถ้าธรรมชาติไฟธรรมชาติก็เป็นนีออน ธรรมดา อย่างนี้จะเห็นสีธรรมชาติหน่อย ครับด้านในก็ยังเป็นน้ำเงินเหมือนเดิม นะครับเขียวอมน้ำเงิน พลอยลักษณะ ของบางกะจะก็จะเป็นอย่างนี้ อมน้ำเงิน อันนี้ก็ค่อนข้างตันหน่อย เมื่อกี้ใช้ไฟแรงครับมันเลยออกใสๆมันนิดนึง แต่ถ้าไฟธรรมดาก็จะตันๆนี้ เนื้อหนาครับมันเป็นพลอยเนื้อหนาเลยดูตันนะครับ มันเป็นเขียวส่องอมน้ำเงิน ส่องดีข้างในก็จะเป็นน้ำเงิน ส่องเลยก็ตันนะ ด้านข้างก็จะหนาหน่อย นี่ครับ ด้านข้าง ออกหนาๆครับ อีกมุมหนึ่ง ครับตอนนี้พลอยเม็ดใหญ่ก็หายากนะครับ คนที่มีเก็บเก่าก็ พอมีบ้างนะครับ นี่ก็เป็นพลอย บางกะจะนะครับ ของแท้ครับ อัญมณีล้ำค่าอัญมณีส่งออกของไทย ส่งออกปีหลายล้าน แต่ตอนนี้ก็พลอยหมดละล่อยหลอไปแทบจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ หลายท่านก็จะเก็บสะสมก็มี บางคนก็ซื้อแล้วก็เก็บสะสม วันหน้าก็มีคุณค่ามหาศาล ใส่ในเครื่องประดับของตัวเองก็จะมีความภูมิใจ นะมีคุณค่า ว่าได้ใส่ของแท้ ครับ นี่ก็คือเขียวส่องจากจันทบุรี ครับผู้ที่สนใจ อัญมณี ของแท้เมืองจันทร์ก็ติดต่อมาได้ครับ เขียวส่องบุษราคัมโกเมนเม็ดใหญ่ นะครับพลอยซิทีนเม็ดใหญ่ อเมทิสต์เม็ดใหญ่อย่างเงี้ยอันนี้เราก็มีจำหน่าย หรือพลอยแดงไทย พลอยแดงไทยไม่ใหญ่นะครับที่นี่จะมีสัก2มิล3มิล พลอยล้อมแหวนครับแต่เป็นพลอยแดงไทยแท้ หนองบอนบ่อไร่นะครับ ทางนี้ก็ยังมีจำหน่ายอยู่บ้าง เจียเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ที่สนใจก็โทรมาติดต่อได้ นะครับพลอยแดงไทย หนองบอนบ่อไร่อย่างเงี้ยนะ เนี่ยครับ ให้ผู้ที่สนใจก็โทรมาติดต่อได้นะครับติดต่อผมโดยตรงครับ จักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ นะครับ081ก็862 8868 เจ้าของเว็บไซต์ js-jewelrythai.com ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอนำเรียนผลิตภัณฑ์ อัญมณีล้ำค่าแต่เพียงเท่านี้ครับครับขอบคุณมากครับ